อ่า เด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน อ่ะ ครูจะให้ทำท่า จิบ L อ่ะ ทุกคนเปิดกล้อง ต้องมีสติ ต้องมีสมาธิก่อนเรียนค่ะ อ่ะ ข้าง ข้างขวาจิบ อ่ะ ทุกคนเปิดกล้องแล้ว อ่ะ ข้างขวาจิบค่ะ ข้างขวาจิบไว้ ข้างขวาจิบไว้นะคะ แล้วก็ข้างซ้ายทำท่า ทำรูป L อ่ะ รูปตัว L ทำเป็นรูปตัว L นะคะ อ่ะ ลองนับไปพร้อมกันก่อน อ่ะ ข้างขวาจิบไว้นะลูก ข้างขวาจิบ อ่ะ นับเป็นหนึ่ง อ่ะ สลับไปเป็นสอง อ่ะ ตอนนี้ข้างขวาทำเป็นรูปตัว L แล้วนะ อ่ะ ข้าง ข้างขวา L แล้วก็ข้างซ้ายจิบ ถ้าจิบอ่ะต้องคลี่ด้วยนะ อ่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จิบไว้ อ่ะ นิ้วที่เหลือคลี่ทั้งหมดเลย อ่ะ คลี่ไว้ อ่ะ ข้างขวาจิบนะ อ่ะ เป็นสองแล้วนะ สอง อ่ะ เปลี่ยน สาม อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอได้ไหมคะ อ่ะ ตอนนี้เราจะไวขึ้นนะคะ อ่ะ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิม แต่ว่าไวขึ้นนะคะ โอเคไหมเอ่ย อ่ะ ตอนนี้คือ ข้างขวาเป็นรูปตัว L นะคะ อ่ะ ขวาเป็นตัว L อ่ะ ซ้ายเป็นจีบ อ่ะ นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ ตั้งสติทุกคน อ่ะ ตอนนี้ครูจะใส่เพลงแล้วนะคะ เมื่อกี้มีใครแอบหลุดบ้างนะ มีหรือเปล่า อ่ะ ครูแอบเห็นนะ อ่าไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะใส่เพลงแล้วนะคะ อ่าเอาเพลงช้าง อ่าเพลงช้างอ่ะ อ่าเอาข้างขวาเป็นจีบ ข้างซ้ายเป็น L อ่ะทุกคนทำข้างขวาเป็นจีบ คลี่ด้วยนะคะ จีบอะคลี่ด้วย โป้งนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จิบไว้ แล้วก็นิ้วที่เหลือคลี่ไว้เลยอ่ะข้างซ้ายเป็นตัว L อ่ะตอนนี้เราจะใส่เพลงแล้วนะ เพลงช้างนะคะอ่ะหนึ่งสองสามร้องพร้อมกันเอาแบบช้าๆก่อนอ่าช้าง ช้าง ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว อ่าตอนนี้ ตอนนี้ขวาของครูเป็นรูปตัว L นะคะ อ่าข้างซ้ายจีบ อ่าของใครเป็นแบบครูบ้าง อ่าโอเค แสดงว่าเก่งมาก อ่าอีกรอบนึงนะคะ อ่าเราจะเร่งให้ไวขึ้นนิดนึงนะคะ อ่าเอาใหม่ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อ่า นิ้วข้างนิ้วข้างขวาของครูตอนนี้ข้างขวาเป็นรูปตัว L นะคะ ข้างซ้ายจีบค่ะ ของใครเป็นแบบครูบ้าง อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่เนื้อหากันเลย อ่าวันนี้เราก็จะต่อกันเลยในเรื่องของคำเชื่อม อ่าเด็กๆพอจำได้ไหมเอ่ยว่าคำเชื่อม คือคำอะไรนะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ โอ้เก่งจังเลย มีคำว่าหรือจำด้วยจำได้ด้วย มีคำว่าอะไรอีกนะ มีคำว่าหรือ มีคำว่า มีคำว่าแต่ มีคำว่าและ อ่ะเก่งจังเลย อ่ะเราลองมาดูความหมายของคำเชื่อมกันนะคะว่าคืออะไร อ่าคำเชื่อมก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำวลีหรือว่าประโยคนะคะ ข้อความต่างๆเข้าด้วยกันก็คือเอาประโยคกับประโยคมารวมกันหรือว่าเอาข้อความกับข้อความน่ะมาเชื่อมกันนั่นเอง และคำเชื่อมมีคำว่าอะไรบ้าง เหมือนกับที่เด็กๆบอกครูเมื่อกี้เลยอ่ะตัวอย่างเช่นมีคำว่าและ มีคำว่าถ้า มีคำว่าหรือ อ่าคำว่าและ เราจะแต่งประโยคได้ว่าไงบ้าง เอา เอาประโยคกับประโยค มาเชื่อมกันได้ว่าไงบ้างเอ่ย โดยใช้คำว่าและ ผมและ ผมและใครนะคะ ผมและแม่ อ่า เราจะตอบแต่งเป็นประโยคอีกยาวๆเลย จะทำจะแต่งว่าไง ผมและแม่ไปตลาด อ่า อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราเชื่อมประโยคกับประโยคเข้าด้วยกัน อ่า มีคำว่าหรือ มีคำว่าเลย มีคำว่าจึง ก็ ดังนั้นจึง พวกนี้คือคำเชื่อมหมดเลย อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างคำเชื่อมนะคะ อ่ะตัวอย่างแรก อ่ะเขาบอกว่ากล้าอยากเรียนหนังสือเก่งๆ แต่เขาไม่ชอบอ่านหนังสือ อ่ะเด็กๆลองช่วยกันหาคำเชื่อมซิ ในประโยคนี้คำเชื่อมคือคำว่าอะไรคะ โอ้เก่งจังเลย เฉลย อ่า เก่งมากค่ะ คำเชื่อมในประโยคนี้ก็คือคำว่าแต่นั่นเอง อ่ะต่อไป เบสมาโรงเรียนสาย เพราะฝนตก อ่ะคำเชื่อมของประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ เพราะ อ่า เก่งจังเลย ทำไมถึงเป็นเพราะ เพราะเป็นคำเชื่อม ก็คือมีประโยคสองประโยคเอามาเชื่อมกันถูกไหม ก็คือมีเบสมาโรงเรียนสายประโยคนึง กับฝนตกหนักประโยคนึงถูกไหม พอเราเอามาเชื่อมกัน เอามารวมกันเป็นประโยคเดียวกันปุ๊บ เราเลยใช้คำว่าเพราะ เบสมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกนั่นเอง เอาเราลองมาดูชนิดของคำเชื่อมนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือคำเชื่อมที่คล้อยตามกัน ที่เป็นแบบกันโน้มน้าวอะไรเงี้ยนะ อ่าได้แก่คำว่าและ ทั้งและ ทั้งก็ ครั้นก็ ครั้นจึง ก็ดี อะไรงี้ เมื่อก็ว่าพอแล้ว อ่า เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือ ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ อ่าเด็กๆคิดว่าข้อนี้คำเชื่อมอยู่ตรงไหนเอ่ย และจริงไหมนะ อ่า ก็คือมีคำว่าทั้งด้วย แล้วก็มีคำว่าและด้วยนะคะ อ่า ต่อไปตัวอย่างที่สอง ก็คือชนิดของคำเชื่อม สองชนิดคำเชื่อมที่ขัดแย้งกันนะคะ อ่า เช่นคำว่าแต่ อันเนี้ยมันจะเป็นคำเชื่อมที่เราดูแล้วมันจะขัดขัดกัน เหมือนมันจะโต้แย้งกันนิดนึงนะคะ แต่ว่ากว่าจุดๆๆก็ หรือว่าถึงจุดๆๆก็เป็นต้นนะคะ มีอีกเยอะแยะเลย อันนี้คือจะเป็นคำเชื่อมที่ขัดแย้งกันนั่นเอง อ่า เราลองมาดูตัวอย่างนะคะว่าคำเชื่อมที่ขัดแย้งกันตัวอย่างมีคำว่าอะไรบ้าง ผมต้องการพูดกับเขาแต่เขาไม่ยอมพูดกับผม อ่า ขัดแย้งตรงไหน คำเชื่อม คำเชื่อมคำว่าอะไรคะที่ขัดแย้งกัน คำว่า อ่ะ แต่นั่นเอง อ่า เราลองมาดูตัวอย่างที่สอง กว่าเราจะเรียนจบ เพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้ว กว่ากับ ก็ อ่า เก่งจังเลย อ่า กว่ากับก็ ก็คือประโยคคำเชื่อมของกว่าเราจะเรียนจบเพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้ว อ่า ตัวอย่างต่อไป ถึงเขาจะยากจน แต่เขาก็มีความสุข ประโยคคำเชื่อมในตัวอย่างนี้คือคำว่าอะไรคะ ถึงกับอะไรนะคะ ถึงแต่ อ่ะ คนอื่นว่าไง ถึงแต่ คนอื่นมีอีกไหม ถึงกับแต่ ก็ อ่า มีถึงก็ มีแต่กับก็ อ่า คนอื่นว่าไงอีก มีอีกไหม ถึงกับ อ๋อ เยอะเลยเด็กๆ อ่ะ โอเค อ่า ถึงกับแต่นั่นเอง ถึงเขาจะยากจนนะ แต่เขาอ่ะก็มีความสุขนะ อะไรประมาณเนี้ย คือประโยคที่ใช้คำเชื่อมของประโยคนี้ก็คือมีคำว่าถึงกับแต่นั่นเอง อ่ะ ตัวอย่างต่อไป เขาวิ่งเร็วมาก แต่ว่าไม่เหนื่อยเลย อ่ะ ประโยคของคำเชื่อมนี้คือคำว่าอะไรคะ อ่าคือคำว่าแต่ คนอื่นว่าไงคะ มีอีกไหม แต่ว่า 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 อ่ามีแต่ว่า โอเคค่ะ อ่าแต่งว่าแต่ว่าจริงๆด้วย ก็คือเขาเอาประโยคของคำว่าเขาวิ่งเร็วมากนะ กับประโยคที่สองก็คือเขาไม่เหนื่อยเลย เอามารวมกันคำเชื่อมที่ขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป ชนิดของคำเชื่อมข้อที่สามก็คือคำเชื่อมที่มีข้อความให้เราเลือก สมมุติว่าเราจะเลือกสีขาว หรือว่าสีชมพูอ่ะมีให้เลือกสองทางนะ มันเป็นการให้เราตัดสินใจว่าเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองคือคำเชื่อมที่เราต้องเลือก เราต้องตัดสินใจอ่าได้แก่คำว่าอะไรบ้างคำว่าหรือ อย่างเช่น เธอจะไปหรือเธอจะไม่ไปอะไรเงี้ย มันมีสองแง่สองทางให้เราเลือกนะว่าเราจะตัดสินใจไปหรือไม่ไปดีอะไรเงี้ยนะ หรือไม่ ไม่จุดๆก็อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็อ่ะไม่เช่นนั้น มิฉะนั้นจุดๆก็เป็นต้นนะ อันนี้คือคำเชื่อมที่เป็นข้อความให้เราเลือกให้เราตัดสินใจอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะว่าครูยกตัวอย่างมาให้มีอะไรบ้างอ่ะประโยคแรกก็คือนักเรียนชอบเรียนคณิตศาสตร์ หรือภาษาไทยอ่ะนักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทยคะอ่ะเอาตามความเป็นจริงเลยตอบครูหน่อยอ่ะบางคนก็ชอบภาษาไทยบางคนก็ชอบคณิตคำว่าคำเชื่อมในประโยคนี้ คือคำว่าอะไรคะอ้าวทำไมถึงเป็นหรือทำไมป .ห้า เก่งจังเลยคะสรุปคือหรือนั่นเองอ่ะเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะตัวอย่างต่อไป เธอคงไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนังอ่ะประโยคคำเชื่อมนี้คือคำว่าอะไรคะหรือไม่อ่ะคนอื่นว่ายังไงคนอื่นตอบว่าไงเอ่ยลองหาซิหรือไม่อ่ะโอเคหรือไม่อ่ะเราลองมาเฉลยกันดูค่ะว่าเป็นคำว่าอะไรอ่ะเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วป .ห้า นี่ทำไมเก่งจัง อ่าคำเชื่อมของประโยคนี้ก็คือหรือไม่นั่นเอง เพราะเขามีให้เราเลือกสองอย่างนะคะ ก็คือ เราต้องตัดสินใจเองแล้วว่า เธอคงจะไปซื้อของ หรือไม่ก็ไปดูหนัง อ่ะ จะไปซื้อของด้วย จะไปดูหนังด้วย อ่ะ ต่อไปประโยคที่สาม เพราะเขาขยันอ่านหนังสือ เขาจึงสอบผ่าน อ่ะ อ่า ประโยคคำเชื่อม ในตัวอย่างนี้คือคำว่าอะไรคะ อะไรนะคะ เพราะเขาขยันอ่านหนังสือ เขาจึงสอบผ่าน อ่ะคำเชื่อมในประโยคนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย อ่ะคนอื่นว่าไงคะ มีคำว่าจึง อ่ะมีคำว่า เพราะกับจึง อ่า เราลองมาดูค่ะ อ่า เก่งจังเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย คำเชื่อมในประโยคนี้ก็คือเพราะกับจึงนั่นเอง เพราะเขาขยันอ่านหนังสือนะ เขาจึงสอบผ่าน อ่า ตัวอย่างต่อไป เขาขี้เกียจจึงสอบตก อ่า คำเชื่อมในประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ อ่ะจึง คนอื่นล่ะว่าไงเอ่ย จึง อ่ะโอเค มาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ อ่า สี่ คำเชื่อมที่เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ได้แก่คำว่า เพราะ เพราะเขาดูแลตัวเอง เขาจึงสวยอะไรงี้ มันเป็นเหตุเป็นผลไง เขาดูแลตัวเองไง เขาก็เลยสวยอะไรเงี้ยนะ มีคำว่า เพราะว่า มีคำว่าดังนั้น มีคำว่าฉะนั้นจุดๆๆจึง อะไรพวกนี้คือเป็นคำเชื่อมที่เป็นเหตุเป็นผลหมดเลย อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตก อ่ะ คำเชื่อมในข้อนี้คือคำว่าอะไรคะ เพราะ อ่ะ เก่งจังเลย อ่ะ คนอื่นล่ะคะ คนอื่นว่าไง มีอีกไหมเอ่ย คนอื่นตอบว่าไง เพราะ อ่ะ เพราะ ทุกคนตอบเพราะนะคะ เราลองมาเฉลยพร้อมกันค่ะ อ่า คำเชื่อมในประโยคนี้ที่ให้ที่บอกเหตุและผลก็คือ เพราะนั่นเอง นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกหนัก เพราะคือคำเชื่อมของประโยคนี้นั่นเองค่ะ ต่อไป คุณต้องเข้าห้องสอบก่อนเวลา เก้านาฬิกา มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ในการสอบ อ่า คำเชื่อมในข้อนี้คือคำว่าอะไรคะ อ่า มิฉะนั้น คนอื่นตอบว่าไงคะ คนอื่น อ่า มิฉะนั้น อ่า มิฉะนั้นหมดเลย อ่า เราลองมาเฉลยพร้อมกันค่ะว่าตัวอย่างนี้ คำเชื่อมตัวอย่างนี้คือคำว่าอะไร มิฉะนั้นนั่นเอง ต่อไปให้นักเรียน ช่วยกันแต่งประโยคจากภาพนะคะ อ่า ครูมีภาพให้ ครูจะให้นักเรียนช่วยกันแต่งประโยคจากภาพวาดได้ยังไงบ้าง อ่า ภาพแรกคือภาพอะไรคะ รูปผู้ชายเขากำลังทำอะไรกันนะคะ เขาทำอะไรอยู่ อ่า รูป รูปผู้ชายเขากำลังปั่นจักรยาน อ่า รูปที่สองเขาทำอะไรกันคะ รูปที่สองก็คือรูปผู้หญิงปั่นจักรยานถูกไหม อ่า เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นะคะว่าสมมุติว่าครูจะแต่งประโยคนะ ครู ครูยก อ่า ครูสมมุติว่าผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อละกัน ส่วนแม่คนนี้ก็คือผู้หญิงในภาพก็คือแม่ก็ละกัน อ่ะ ครูจะลองแต่งประโยคนะว่า อ่า ประโยคที่หนึ่งก็คือครูแต่งว่าพ่อปั่นจักรยาน อ่ะ ครูแต่งประโยคที่สองว่าแม่ปั่นจักรยาน อ่ะ พ่อก็ปั่นจักรยาน แม่ก็ปั่นจักรยาน ถ้าเราเอาประโยคสองประโยคนี้มารวมกันมาเชื่อมกัน เราจะเอามารวมกันได้ว่าไงบ้างคะ โดยใช้คำเชื่อม อ่ะ เด็กๆลองช่วยครูตอบหน่อยค่ะ เด็กๆลองช่วยครูแต่งหน่อยซิว่าเราจะเชื่อมคำว่าพ่อปั่นจักรยานกับแม่ปั่นจักรยาน เราจะเอามาเชื่อมกันได้ว่าไงบ้างคะ
พ่อและแม่
อ่า เก่งมากค่ะ อ่า พ่อและแม่ปั่นจักรยาน อ่า คนอื่นว่ายังไงบ้างคะ เมื่อกี้เพื่อนตอบว่าอะไรนะคะ พ่อและแม่ปั่นจักรยานครูก็แต่งตามเธอเลยค่ะ พ่อและแม่ปั่นจักรยานนั่นเองก็คือคำเชื่อมในประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ และนั่นเองก็คือเอาพ่อและแม่ปั่นจักรยานจากที่เราต้องเขียนประโยคยาวๆเลย พ่อก็ปั่นจักรยาน แม่ก็ปั่นจักรยาน เราเอามาเชื่อม เราเอาประโยคทั้งสองประโยคมาเชื่อมกันเลย เอามารวมกันเลย ได้เป็นพ่อและแม่ปั่นจักรยาน ต่อไปครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันหาคำเชื่อมต่อไปนี้ค่ะอ่าครูมีตัวอย่างประโยคคำเชื่อมมาให้นะคะ แล้วให้เด็กๆช่วยกันตอบครูค่ะ ช่วยกันหาว่าในประโยคนี้มีคำเชื่อมคำว่าอะไรบ้างคะอ่าเขาบอกว่าการส่งเสียงดังในห้องสมุดเป็นการกระทำที่ไม่ดีรบกวนผู้อื่น เพราะฉะนั้นจึงต้องมีกฎห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้อ่าเด็กๆลองหาคำเชื่อมต่อไปนี้ซิว่าคือคำว่าอะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นอ่าคนอื่นว่าไงคะ คนอื่นตอบว่าไงบ้าง เพราะฉะนั้นอ่าช่วยกันตอบเก่งจังเลยค่ะอ่าเราลองมาเฉลยพร้อมกันซิว่าในประโยคนี้คำเชื่อมคือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กๆตอบว่าเพราะฉะนั้นถูกไหมอ่าเราลองมาดูกันอ่าเพราะฉะนั้นถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะอ่าตัวอย่างที่สองครูมีตัวอย่างมาให้ เพราะนพกรไม่ออกกำลังกาย เธอจึงอ้วนอ่ะเด็กๆลองช่วยกันตอบครูสิคะว่าคำเชื่อมในคำนี้คือประโยคนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เพราะอ่ะทุกคนตอบว่าเพราะอ่ะคนอื่นว่าไงบ้างคะ เพราะกับจึง โอ้เก่งจังเลยอ่ะมีอีกไหมคนอื่นตอบว่าไงบ้าง เพราะจึง โอ้เก่งมากค่ะเราลองมาดูเฉลยพร้อมกันว่าคือคำว่าอะไรนะอ่าเพราะกับจึงค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งจังเลยค่ะอ่าต่อไปให้นักเรียนทำใบงานคำเชื่อมที่ครูแจกไปให้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีคำที่เป็นคำเชื่อมนะคะ ด้วยสีฟ้า แล้วก็ให้นักเรียนนำคำเชื่อมที่เราระบายสีไปมาแต่งประโยคให้สมบูรณ์และถูกต้องนะคะ อ้าว วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างคะ
คำเชื่อม
อ่า เราเรียนเรื่องคำเชื่อม อ่าคำเชื่อมคือคำอะไรนะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ายกตัวอย่างมาให้ครูดูหน่อยค่ะว่าคำเชื่อมมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย
และ ดังและ
อ่ามีคำว่าและ มีคำว่า มีคำว่าแต่ มีคำว่าหรือ อะไรอีกนะคะ มีคำว่า
ดังนั้น
ดังนั้น มีคำว่าทั้งจุดๆๆก็ มีคำว่า
เพราะ
มีคำว่าเพราะ อ่ะเก่งมากค่ะ คำเชื่อมของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นั่นเอง อ่า เด็กๆมีอะไรสงสัยไหมคะ อ่า โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Stop.